คุณพรเลิศนะคะ ถามว่ากรณีรถเสียหายรถเราเนี่ยฝ่ายถูกไม่มีประกันคุณรถคู่กรณีฝ่ายผิดประกันชั้น3กรณีรถเราฝ่ายถูกจะเข้าซ่อมศูนย์ได้ไหมคะ
ได้ ได้ คุณไม่มีประกันภัยคุณจะซ่อมศูนย์นะคุณต้องเจรจาเขาก่อนนะ ถ้าสมมติว่าบริษัทประกันใดคู่กรณีเขาไม่ยอมให้คุณ คุณก็ต้องจ้างทนายฟ้องเขาใช่ไหมแล้วถามว่ารถที่คุณไม่มีประกันภัยซ่อม20,000นะ แล้วไปเรียกร้องคู่กรณีบอกเขาจะซ่อมศูนย์นะเป็น40,000นะคู่กรณีรถคู่กรณีเขาไม่ยอมคุณต้องจ้างทนาย ทนายฟ้องชนะไหมชนะ แต่อาจจะไม่ได้ซ่อมศูนย์ก็ได้นะเขาเหตุและผล แต่ชนะนั่นน่ะคุณจ่าย20,000แล้วคุณมาซ่อมรถอีก20,000คุ้มไหมล่ะ นี่เหตุผลว่าคุณรถหนึ่งคันคุณต้องมีประกันภัย อย่างน้อยๆเนี่ยนะถ้าเกิดคุณถูกชนนะคุณก็ซ่อมอู่ในเครือของเขาอยากจะซ่อมศูนย์ก็ซื้อเลยซ่อมศูนย์สิครับ เพราะฉะนั้นการที่รถคุณไม่มีประกันภัย คุณไปเรียกร้องเพราะฉะนั้นคุณเรียกร้องเองไม่ได้นะคุณต้องจ้างทนายเรียกร้องนะ คุณไม่มีตัวทนายอ่ะ นี่ข้อเสียที่ว่าหลายคนบอกผมขับรถดีผมไม่เคยชนเลยผมซื้อไปสาวพอ โอเควันใดวันหนึ่งเนี่ย มีใครขับรถชนคุณแล้วคุณเสียหายสัก20,000เนี่ยนะ คุณฟ้องเองไม่ได้ครับคุณต้องจ้าง ทนายฟ้องกับคุณซื้อประกันประเภทหนึ่ง นะ บริษัทมีรถเป็นพันๆคันก็จ้างทนายหนึ่งคน นะคุณมีรถประเภท3นะหรือไม่มีเลย คุณเป็นฝ่ายถูกคุณไปฟ้องเขาคุณก็ต้องจ้างรถมันหนึ่งคันจ้างทนายหนึ่งคนไม่คุ้มไหมล่ะนี่คือเหตุผลรถคุณ ซื้อประกันประเภทหนึ่งได้ซื้อเลยครับ ให้บริษัทประกันภัยเป็นผู้ดูแลให้ครับ